สวัสดีครับผมปะกับผมป้อนหนานต่อคนเมืองแจ่มนะครับ วันนี้โอ้นะครับ เป็นโครงการที่ดีนะครับ การลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน โดยใช้สมุนไพรนะครับ นี่ก็ต้องขอขอบคุณนะครับมูลนิธิสตาร์บัคโครงการ ชาวผสมผสาน ที่ได้มาให้ความรู้นะครับ ให้กับเจ้าบ้านนะครับ ต่างคนต่างต่ำว่าโตเอามาหมดอันสมุนไพร มีตึง เรียกว่าไพรเนาะนะครับว่าปูเลยนะครับ ตะไคร้หรือว่าจะไคร้เนาะกำเมืองเฮา ใบบักขูด ขมิ้น จากหั่นเรียบร้อยแล้วปุ๊บไปตักแห้งให้ก่อนแล้วก็มาตำนะครับ โดยอาจารย์มาลีนะครับ เต็มมือความรู้เกี่ยวกับการทำลูกประคบ ซึ่งเป็น
อันนี้ปูเลยนะคะ
ภูมิปัญญาชาวบ้านของเราไม่ก่อน
ส่วนอันนี้เป็นขมิ้น
เจ็บเป็นเย็นอุ่นอย่างไรก็ตามนะครับมีกลิ่นหอมนะครับ
อันนี้เป็นตะไคร้
ปวด เนื้อปวดตัวนะครับ
ใบมะกรูดนะคะ
ใจสมุนไพรหมู่นี้นะครับ มาเป็นลูกประคบ
อันนี้เป็นใบส้มปล่อยนะคะ
มีใบส้มปล่อยตัว นะครับ มีความส้ม เพิ่มเข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะเอาสมุนไพร ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่เราได้มาเนี่ย จะไคร้ ไผ่ หรือว่าปูเลยเนาะ ใส่เข้าไปขมิ้น คลุกเคล้ากันเข้าไปนี่เขาทำในถือว่าเป็นปริมาณนักนะครับ เพราะว่ามันจะมี เกลือเข้ามาผสมอยู่ นะครับนี่อาจารย์มาลีเปิ้นมาให้ ความรู้ให้กับ ชาวบ้านนะครับ ที่โรงเรียนบ้านสองทาน ใบบักขูดใส่เข้าไป หอมๆทั้งนั้นนะครับปะเต้า ก่อนที่เราไปจ่ายต้องไปนึ่งไปนี่เหี่ยก่อน โอ้ถ้าเอาใส่แกงส้มนี่เหมาะพอดีเด้อนี่นะ <laughs> นี่จะไข่ใส่เข้าไป บ้านเฮามีครับผม ประจำเป็นที่ว่า จะอยู่บ้านป่าบ้านดอยอย่างอี้นะครับอยู่บ้าน ลุ่มเมืองบนที่ไหนก็ได้ครับผมมาทำเลย ทำน้อยๆนี่คือ นี่เฮาทำให้พอ ใน ปริมาณนักหน่อยใส่ใบส้มปล่อยเข้าไป ใบส้มปล่อยแก่นะครับ อ่อนๆนี่มันจะอันนี้หน่อยบอกให้ดี เพราะว่ามันแหล่น หรือว่ามันเปื่อยง่าย ใส่เกลือป่นเข้าไป ในปริมาณเกลือป่นนะครับ เอาก็ดู วัตถุ อุปกรณ์ทั้งหลายที่ไอ้นี่ก็ไอ้เนี่ยครับที่ว่าเราส่วนผสมทั้งหลายเนี่ย ถ้ามันนักโมอี้นี่ก็1ถุงก็ป้อละครับ1 กิโล หลังจากได้เรียบร้อยแล้ว นะครับมีอาจารย์มารีเปิ้ลก็ สอนวิธีการมัด แล้วมีการบูน นี่ผงการบูนนะครับเราดี ต้องหาซื้อ มีขายครับผม ปลาปะเตอนะครับ ที่เจียงใหม่ได้ปะโต้ กัดหลวงให้จะเอาหมกได้ <laughs> ห่อผ้าขาว วิธีการมัด เชือกมัดกับไปเชือกกันยังเชือกธรรมดาธรรมดาเนี่ยที่มันมัดง่ายๆเนี่ย เพราะว่าการมัดนี่ก็สำคัญเหมือนกันนะครับ ถ้าหากว่าเรามัดเหมือนแน่น ตอนที่เราไปประคบมันจะโผ มัดแน่นๆ อัดเข้าไป จะให้มันสวยงามก็ต้อง บีบไปตัว ในการพับหัวอย่างตัวนะครับเพราะว่า เขาสามารถ ส่งเสริม ขายได้นะครับมี ร้านสปาอย่างสปะสเปดนะครับที่เปิ้นต้องการอยู่ นะครับมัดล็อกให้แน่น เพราะว่าต้องมีจุกให้คนกำ ได้ละ ตอนที่เราไปประคบเนี่ย แน่นเกินไปแล้วก็บดี นะครับ มอกนวลนวลนี่กะ ประคบถ้าหากว่ามี ฟกช้ำดำเขียวหรือว่า เจ็บเนื้อเจ็บตัวเมื่อยเนื้อเมื่อยตัว สามารถเอาลูกประคบนี้มาใจได้นะครับเอาไว้กับบ้านกับจอง ทำเองที่บ้านก็ได้นะครับ ลองทำดูนะครับ นี่เป็น วิทยาทานของอาจารย์อ่ะตอนนี้ หมู่เฮาลองลงมือห่อ <laughs> ปัตตะ มีละออนนักเรียนมาช่วยตัว มาฝึกตัวนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะครับอาจารย์มาลีแต่ปัตโต ไปคนไล่แจกเอาหอกกองโมอีเนอร์ ถ้ามันนักกว่านี้มันห่อยากนะครับ ห่อแล้วก็มัด พับมาก่อน พับแหมสองข้างขึ้นมา รวบปลายมันไว้มัด หนอปะตอ สมุนไพรบ้านเฮามีปะเลอะปะเตอ ซื้อผ้าขาวมาแหหน่อย นะครับ โอเคครับผมวันนี้ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม